สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี แท็ก ขาเลาะ ขา สายลุยสายเลาะ OFFICIAL พูดผิดพูดถูกแล้วครับผม เหนื่อยครับผม วันนี้ นี่ครับ เอาต้นนี้ลงครับผม ต้นหางนกยูง นี่ ติดชายคาครับ เราจะเลื่อยลง เจ้าแท็กซี่สายลุยก็จอด นิ่งอลัด ตอนนี้ทำการอยู่ที่สุโขทัย เหมือนเดิมเหมือนเคย นี่ครับ เหนื่อย ไม่ค่อยได้ลงคลิปเท่าไหร่ครับทำงานครับผม เนี่ย ลุย ตอนนี้ก็ประมาณ อีก สองชั่วโมงสามชั่วโมงแล้ว นะครับขึ้นไปลานกิ่ง ลงมาแล้วครับยังเหลือแต่ต้นครับผม ต้นก็เดี๋ยวจะเลื่อย แล้วก็ถอนเม็ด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  รากไปขาย นะครับ ติดชายคาครับ หน้าแล้งแล้ว หน้าแล้งต่อไปก็เป็นหน้าฝน พายุเข้าครับผมต้องเตรียมเตรียมการไว้แต่เนิ่นๆ สะสางความสะอาดเป็นในตัวครับผม ครับ ที่นั่งอยู่ไม่ใช่อะไรครับเหนื่อย <laughs> ก็เพิ่งลงมาจากต้นเมื่อกี้นี่ครับผม เนี่ย ตอนนี้ก็อยู่ประมาณสองตันได้ คิดว่านะ น่าจะสองตันได้ครับ ตันละเท่าไหร่เดี๋ยวค่อยว่ากันครับผม เนี่ย โอ้พ่อ เมื่อย แหบๆเอา ฝากไว้ด้วยครับกับช่องสายลุยสายเลาะ OFFICIAL ครับผม รับชมอยู่จังหวัดไหนคอมเมนต์มา พูดจากันได้นะครับผม ต้องทำการขอทำการทำงานก่อนครับผม ดูได้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้กับผมด้วยนะครับผมเพื่อเป็นแรงใจในการทำคลิปต่อไปครับผม สวัสดีครับ